เพื่อนๆวันนี้ลิศเจอร้านขนมไทยโฮมเมดนะคะ ที่ ตลาดนัดธนาคารออมสินนะคะ คือลิศรีวิวเขาไปที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังลิศจะบอกว่าขนมอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ กะทิฉ่ำมากไม่หวานด้วยหวานน้อยนะคะ
ได้นะคะ 15 บาททุกชิ้นเลยจ้า
เชิญค่ะขนมอร่อยค่ะ เพื่อนๆเนี่ยขนมเปียกปูนเนี่ยอร่อยมากแล้วข้างล่างมีกะทิอีกด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ลองกะทิ อีกชั้นหนึ่งนะคะ อยู่ข้างล่างอ่ะ แล้วก็ตัว signature ก็คือตัวเผือกใช่ไหมคะโอ้โหแบบฉ่ำมากฉ่ำจริงๆค่ะร้านเนี้ย แล้วก็ลูกชุบอร่อยนะคะ ตัววุ้นลูกชุบเนี่ยจะหนากรอบๆกินอร่อยนะ
วุ้นกรอบและไม่หวานมาก
ใช่ค่ะกินอร่อย ถั่วก็กำลังดีนะ มันกำลังดีเลย เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูคลิปที่ลิศไปรีวิวน้องเขากันนะคะ ที่กระทรวงการคลังนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะลิศพาเพื่อนๆมาร้านขนมไทยโฮมเมดค่ะ สวัสดีค่ะน้อง วันนี้เป็นตะโก้นะคะ นอกจากตะโก้แล้วก็มีลูกชุบด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกชุบยังไม่ทันได้เอาขึ้นเลยนะคะ
อ๋อลูกชุบยังไม่เอาขึ้นเพื่อนๆนี่ตะโก้มีหลายหน้ามีหลายไส้มากเลย
ทั้งหมดมี8หน้าค่ะ
มีทั้งหมด8หน้านะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
จะคัดมาเฉพาะที่แบบว่าขาย
อัญชันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อัญชันแล้วก็สีเขียวนี่ล่ะคะใบเตยเหรอ
อันนี้เป็นสาคูลูกชิดมะพร้าวอ่อนค่ะ
สาคูลูกชิดมะพร้าวอ่อน ที่น้องจับนี่อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำจ้า
ข้าวเหนียวดำนะคะ
ใช่ค่ะตรงข้างในก็จะเป็นเผือกกับถั่วแดงนะคะ เปียกปูนใบเตยค่ะ
เปียกปูนใบเตยอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็น signature ของร้านเลยนะคะจะเป็นเผือกค่ะตะโก้เผือก
มันน่ากินมาก ดูกะทิแล้วแบบสุดยอด
ใช่ค่ะกะทิฉ่ำ
เห็นกะทินี่จะฉ่ำขึ้นมาเลย ขายกระทงละเท่าไหร่คะ
กระทงละ15 บาทจ้า7 กระทง100ค่ะ
7 กระทง100รับออกงานนอกสถานที่รับจัดเบรกจัดเลี้ยงประชุมสัมมนานะคะร้านนี้
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรตามป้ายเลยไหมพี่อ่านให้นะ
064
064 นะคะเพื่อนๆเบอร์โทร 064-483-6883 นะคะ เบอร์หลังใช้ได้ไหม 063-882-5730 ค่ะ มี Facebook นะคะ ลูกชุบมินยานะคะ แล้วก็มีไลน์ค่ะ มินยา 1991 นะคะ เบอร์โทรอีกรอบนะคะเพื่อนๆ 064-483-6883 นะคะ 063-882-5730 ค่ะ มีลูกชุบด้วยแล้วก็โหน่ากินมากนะคะ สีแดงนี่เป็นทับทิมกรอบใช่ไหม แล้วก็อันนี้อัญชันนะคะ พี่พูดถูกไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ อัญชันลูกตาลมะพร้าวอ่อนค่ะ
โหน่ากินน่ากินทุกไส้ค่ะเพื่อนๆน่ากินทุกหน้า
เลือกก่อนได้เลยจ้า15 บาทเลยจ้า
ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ร้านข้างๆขายอะไรเอ่ย <laughs> บอกเอานู้นนะคะ ร้านนี้มีถั่วนะคะ ถั่วข้าวโพดค่ะ อยู่ข้างๆกันนะ ของพี่เอาตัวที่เป็น signature ค่ะ
เป็นเผือกนะคะ
ใช่ แล้วอะไรอีกอันดีเนาะ อะไรแนะนำหน่อยค่ะ เอาตัวไหนดีเอ่ย
เป็นเปียกปูนใบเตยแล้วกัน
ได้เลยค่ะ เอา2อันนะคะ
ได้จ้า
โหสายหวานไม่ควรพลาดนะคะ เห็นแล้วฉ่ำใจมากเลยร้านนี้
อันนี้คืออะไรคะสีแดง
อันนี้เป็นหน้าทับทิมกรอบจ้า
ๆอันเท่าไหร่คะ
อันละ15 บาททุกชิ้นเลยค่ะ
นี่แพ็กเกจน่ารักนะคะเพื่อนๆจัดเลี้ยงอย่างนี้ จัดเบรกจัดเลี้ยงนะคะ
มาที่นี่จะได้จัดเบรกประจำ
ถ้าที่นี่จะเป็นพวกหน่วยงานราชการนะคะ ตรงเนี้ย น้องคะถ้าเราทานไม่หมดแช่เย็นไว้ได้ไหม
แช่เย็นได้ค่ะแช่ตู้เย็นได้สักประมาณ3
อยู่ได้นานไหมไม่รู้
วันได้ค่ะ
3 วันนะคะ แต่ส่วนมากก็ไม่น่าจะเหลือนะคะเนี่ย
ไม่เหลือแน่นอนค่ะหนูรับประกันเลย อันนั้นเป็นเผือกจ้ะตะโก้เผือกใช่ค่ะ
อันนี้
ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้เป็นอัญชันค่ะ
เอาอัญชันกับทับทิมค่ะ
นี่ลิศจำได้แล้วนะคะว่าอะไรบ้าง <laughs> เชิญค่ะ
อัญชัน1ทับทิม1นะคะ
ค่ะ
พี่เลือกก่อนได้เลยจ้า15 บาททุกชิ้นเลยนะคะ
ก่อนเมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรนะ เขาเรียกไปทำโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะไปจับไปกับทททค่ะทททจะเชิญให้ไปออกงานบ่อยอยู่เหมือนกัน แต่ช่วงนี้มันโควิดอะค่ะมันจะเงียบจะไม่มีงานเลยก็เลยต้องออกตามตลาดเลยต้องลุยเอง
เลยต้องลุยเองเลย
ใช่ค่ะเพราะก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบถ้าแบบมาแล้วไม่เจอหนูตรงหน้าร้านก็คือเราไปออกงานก็จะจ้างลูกน้องมา จะให้ลูกน้องมาขายแทน บ้านมีไม่เป็นไร ใช่ค่ะ
โอ้โห ลูกชุบนี่สุดยอดเลยอะ ปั้นสวยนะคะ
งานฝีมือ
ใช่ค่ะ เป็นงานปานีตเนี่ย งานศิลปะนะคะ ขนมเนี่ย
เลือกก่อนได้เลยนะคะ อันนี้สองอันนี้สอง จ้า เกือบสองนะคะ
สวยมากค่ะเพื่อนๆ แล้วลูกใหญ่นะคะ กินเต็มคำอย่างเงี้ย ลูกชุบขายยังไงเอ่ย
ลูกชุบ10ลูก30ค่ะ
สวยมากเลยอะ
15 ลูก 40 20 ลูก 50 บาทจ้า
ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ อร่อยนะคะ
เอาอันไหนบ้างคะหรือว่าเดี๋ยวหนูค่ะให้หมดเลย
หนูคะให้ เพราะว่ารสชาติ
ทั้งหมดมันจะมีใช่ค่ะรสชาติ
เหมือนกันไหม
เหมือนกันหมดเลยค่ะต่างกันแค่รูปร่างแล้วก็สี
<laughs> แต่ว่า มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันใช่ไหม <laughs> เวลากินแล้วแบบว่าเฮ้ยอันนี้มันจะรู้สึกเป็นแบบอีกแบบหนึ่งเองอะแหละแต่จริงๆแล้วคือ
ใช่ค่ะใช่ อันนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่หรือเปล่าเป็นรสอะไรหรือเปล่าแต่ว่ารสชาติอะ
แต่จริงๆแล้วคือเป็นกลิ่นนิดๆใช่ไหม หรือว่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะจะมีอบควันเทียนค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรเฉพาะของที่บ้านนะคะ
น่ารัก
จะไม่หวานมากค่ะ
ขายมานานหรือยังคะ
ขายมานานมากแล้วค่ะ อันนี้คือทำมาประมาณ 23 ปีได้แล้วค่ะ
โอ้ตั้งแต่สมัยหนูยังเด็กอยู่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เรียนประถมจนแม่ทำลูกชุบนี่แหละค่ะ ส่งจนจบปริญญา
โอ้โหเก่งมากเลย นี่แหละอาชีพที่มั่นคงนะคะถ้าอดทนแล้วก็ถ้า
ใช่ค่ะ
เรียนรู้นะคะที่จะทำ
เรียนจบมาก็ไม่ได้ไปที่ไหนอะกิจการที่บ้านทั้งนั้นเลย
ขายขนมนะคะ เป็นอาชีพอิสระที่ค่อนข้างเหนื่อยและต้องใช้ความอดทนนะแต่ก็มีความสุขนะคะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้เอาแค่20 บาทก็พอ
ขอบคุณค่ะ <laughs> สายหวานนะคะแวะมาร้านนี้นะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องคะพี่ถามนิดนึงเวียนไปตามตลาดใช่ไหมคะไปตลาดไหนบ้างเอ่ย
จะมีตลาดหลักกระทรวงการคลังนะคะ ก็คือที่นี่แล้วก็จะเป็นตลาดรวมทรัพย์ ตลาด RCA ตลาดตรงตึกเบอร์รี่แคสเตอร์ ใช่ค่ะหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้
หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ยังไงถ้าเปลี่ยนแปลงยังไงก็โทรสอบถามติดตามในไลน์ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ทักมาถามในไลน์ได้
ในไลน์นะคะเพื่อนๆหรือว่าเป็น Facebook ก็ได้นะคะลูกชุบมินยานะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะจะต้องสะดุดตาแน่นอนนะคะขนมไทยโฮมเมดแบบนี้นะคะ คือน่ากินมีเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ
เอานี่แล้วกัน อัญชัน อัญชันหนูว่าขายดี เป็นสองชิ้นก่อน สองชิ้นสองชิ้น รับค่ะ เอารับเหรอ ใช่ เขายังจัดร้านไม่เสร็จเลย
รับสิทธิ์นะคะร้านนี้รับสิทธิ์ทุกสิทธิ์นะคะ
แล้วอีกกล่องหนึ่งเป็น ทับทิม ทับทิมกรอบ เคยซื้อไปแต่ยังอ้าวเหรอ ใช่ ลูกค้าบอกแพ็กเกจน่ารักอันเนี้ยแหละ <laughs> ของ
แพ็กเกจน่ารักนะคะ น้องขายส่งด้วยใช่ไหม
ขายส่งด้วยค่ะ ที่หลักๆก็คือจะเป็นตะโก้กับลูกชุบเนี่ยแหละ ลูกชุบ
ที่หลักๆก็จะเป็นตะโก้กับลูกชุบนะคะขายปลีกขายส่งนะคะโทรสอบถามโทรติดต่อได้นะคะใส่แพ็กเกจน่ารักน่ารักอย่างนี้ขายได้ราคานะคะ
ไม่ค่ะเดี๋ยว แบบเก็บ แล้วก่อนได้นะคะ15 บาทเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ กระทงเท่าไหร่ 15 บาทจ้า อร่อยนะคะ ไม่หวานมากค่ะ
ถ้าไม่หวานมากเนี่ยจะกินได้เยอะนะ <laughs> กิน
ใช่ค่ะ ไม่ เลี่ยนแน่นอน
กินเพลินด้วยอ่ะ
มันจะเพลินมากวิญญาณ
เพื่อนๆเอาละค่ะ วันนี้ลิศฝากร้านขนมไทยโฮมเมดเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ขายดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
มากค่ะเช่นกันนะคะ